เอาเริ่มจากใครครับ
พี่ไมค์ก็ได้
ผมพูดก่อนเหรอ
คนไทย
ก็ CHUANG Asia Thailand ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะฮะรายการนี้ก็ คาดว่าในไทยเนี่ยเป็นที่แรกที่ทำเป็น Survival Reality Audition Show นะครับผมแล้วก็ปกติผมจะเจอแต่เฉพาะตอนที่ผมไปที่ประเทศจีน มันก็จะมีรายการประเภทนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในไทยเนี่ยที่นี่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าแรกแล้วก็รายการช่วงเนี่ยก็จะเป็นรายการที่ใหญ่มากๆด้วย แล้วก็เป็นที่ น่าสนใจของไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ว่าในระดับเอเชียและในระดับทั่วโลกด้วยนะครับผม
ความตื่นเต้นเป็นยังไงบ้างครับแบบคนไทยจะได้เข้าถึงกับสำหรับ รายการนี้กันมากขึ้นสำหรับตัวเจฟเองครับ
ผมว่าความตื่นเต้นของมันคือ เวลาที่เราเห็นแบบรายการที่เราแบบ มีความเป็นไอดอลหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยบางทีมันจะมีความ standard อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยที่มากำหนดอะไรแบบเงี้ยซึ่งไม่ใช่ความผิดนะมันเป็น direction ของแต่ละอัน แต่ว่า direction ของ CHUANG Asia มันคือไม่มี กฎตรงนั้น เพราะว่าทุกคนมาแต่ละประเทศอะไรเงี้ยมันมีศิลปะของตัวเอง มีตัวตนของตัวเองสูงมากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะโชว์ในแบบของตัวเองมันจะไม่มีคำว่าไอดอลที่ตายตัวคำว่า artist ที่ตายตัว เราจะได้เห็นความฮา บางคนมาแบบสายฮาบางคนมาเป็นแบบสายขายความ entertain ความดุความอะไรเงี้ยมันจะมีทุกอย่างในทุกรสในรายการนี้จริงๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่แค่ช่วงของการโชว์ แต่ช่วงของการอยู่ในการ grooming เพราะว่าเราได้เห็นคนหลายประเทศเขาคุยกันแบบหลายภาษามากๆ ขนาดผมเป็น mentor นั่งอยู่ผมยังงงเลยบางทีเนเน่พูดจีนกับพวกแข่งที่เป็นไทยวันนี้เราก็ลืมตัวบางทีแบบมันมีความหลายภาษามากใช่
สลับภาษากันค่อนข้างเยอะ
คือผมก็รู้สึกว่าเออมันสนุกตรงที่ว่ามันมีเขาเรียกว่า no music no boundary จริงๆ มันไม่มี
ครับ
boundary สำหรับรายการนี้จริงๆ
ครับเนเน่ล่ะครับในฐานะรุ่นพี่ที่เคยผ่านการอะไรแล้วเป็นยังไงบ้างครับมันแตกต่างจากปีที่เราประกวดไหมครับ
เคยผ่านรายการมาแล้ว
ก็เนี่ยรู้สึกว่าความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันมากก็คือน้องๆก็ต้องมาประกวดแล้วก็เตรียมซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยรู้สึกว่าที่มันแตกต่างคือมันเปิดกว้างมากขึ้นใช่เมื่อก่อนมันก็จะอยู่แค่ในณประเทศนั้นใช่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยเฮ้ยเรามีต่างชาติมากขึ้นและตัวเนเองก็สามารถแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยได้ผ่านตรงนี้มาที่เราไปแข่งขันที่ต่างประเทศก็สามารถแชร์ตรงนี้ให้น้องๆได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ถามตัวพี่แจ็คบ้างครับ
พี่แจ็ค
<clears throat>
สวัสดีครับ
โอเค
I feel like, yeah, I was saying up there that my only goal here is to give more opportunities to different territories around Asia for people, young people that have dreams, that's passionate at what they do, to give them an environment to release it and to be shown.
สำหรับพี่แจ็คนะคะก็คือเป้าหมายเลยก็คืออยากจะทำให้ที่นี่ค่ะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่มีความฝัน แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะมี passion อยากจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้ทุกคนได้มาเปิดศักยภาพ แล้วก็ปลดล็อกทุกอย่าง แล้วก็เป็นตัวเองที่ดีที่สุดค่ะ
That's correct. And
<laughs> How you know?
เขาบอกว่า
ใช่
yeah, and I think the also the other thing is not really following the traditional method and format and formula of doing everything.
ก็คือไม่ได้อยากจะให้ทำตามสูตรหรืออะไรที่ตายตัวค่ะ ที่นี่เป็นอิสระมาก ๆ เลยค่ะ
And I believe the color of a person's character is harder to achieve than skill set, because skill set you can practice and do it over and over again to get it right, but it's harder to have to bring that character out of someone and the personality, the color, the tone of their true self. So my standard is focusing and prioritizing that.
สำหรับสิ่งที่พี่แจ็คมองว่าเป็นมาตรฐานหรือว่าสิ่งที่ให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะไม่ใช่skill set หรือว่าทักษะการร้องหรือว่าการเต้นเพราะเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ตลอด แต่สิ่งที่น่าท้าทายแล้วก็น่าสนใจคือการดึงเอาสีสันของความเป็นตัวเองออกมาค่ะเพื่อให้ทุกเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พี่แจ็คมองว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ
Lastly, I want the young people in Thailand to be shown all over Asia, whether they're from Thailand, whether from Indonesia, Malaysia, Philippines, and Indonesia, India, Korea, Japan, China, like everywhere in Asia, to share that talent everywhere to be seen.
สุดท้ายแล้วนะคะก็คือพี่แจ็คอยากให้เวทีนี้ค่ะมาเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนในเอเชียค่ะไม่ว่าจะเป็นไทย อินโด อินเดีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น จีน เกาหลีนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เป็นตัวเองที่ดีที่สุด แล้วก็โชว์ศักยภาพออกมาเต็มที่ค่ะ
ใช่
ใช่ครับเขาว่างั้น
พูดถึง mentor อีกหนึ่งท่านนะที่วันนี้ไม่ได้อยู่เป็นไงบ้างเขาแบบ
ไม่ได้มาด้วยแต่ว่าส่งคลิปเป็นยังไงกันบ้าง
เป็น mentor เป็นไงบ้างคะน้องเต้น
So another lead mentor who's not with us here today. Anything you'd like to talk about?
About Nong Tan?
เทน
Yeah, man, he's a great guy. I mean, what do you want to know about him, like personally or like in this show?
อยากรู้อะไรคะเกี่ยวกับ mentor อีกท่านคุณเต็น ว่าเป็น mentor เป็นยังไงหรือว่าเป็นคนยังไง
As a mentor, like how is he as a mentor?
ดีคะ
การเป็น
Oh, he's very professional, and he's when he says something, it's straight up to the point. And he's very experienced, and he's been in the game for a while, for a long time already. Very professional, very talented, and we're honored to have him on the show.
ครับ
เออผมว่าเต็นเขามีความแบบว่าเวลาคอมเมนต์นะครับแล้วมันจะมีจุดที่แบบเราอยากให้น้องเขาไปแบบพัฒนาอะไรเงี้ยเขาจะพูดคำที่ดูแบบว่าจริง ๆ ถ้าพูดด้วยอีกโทนหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกโอ้โหทำไมแบบเขาเรียกว่าให้เราปรับปรุงตรงนั้นเหรอแต่เต็นพูดดูแบบทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติ เราเลยไม่รู้สึกว่า offend แล้วรู้สึกว่าอ๋อเตรียมพร้อมที่จะฟังคำนั้นอะไรเขามี ability ในการพูดเออ
มีความแบบนิ่มนวลมีความอ่อนโยน gentle อยู่
เออมันมีความ gentle มีความ gentle อะไรเงี้ยเออผมว่าเออมันมีความ
ลองถ้าเป็นอ่ะสมมติพี่พูดเนี่ย
ถ้าเป็นพี่นายแพรพูดก็คือ
ด้วยเสียงโทนเนี้ย
น้องร้องไห้เลย
แต่
มี feel คนร้องไห้ยังฮะ
เอ
ส่วนใหญ่เป็นร้องไห้ด้วยความดีใจครับผมยังไม่มีใครร้องไห้เพราะโดนดุเพราะว่า
อ
mentor ทุกคนไม่ได้ดุเป็น mentor ทุกคน
ดุมากอ๋อ
นิสัย น่ารักน่ารักน่ารักนิสัยดีนิสัยดี
น่ารักน่ารัก ครับ
ใครดุสุดครับ
Who is the strictest here?
ให้ดู
ใครดุสุดครับ
พี่แจ็คด้วยพี่แจ็คดุ
Who's the meanest?
I like
นี่บอกพี่แจ็คดุเหรอ
ใช่
Meanest, meanest.
the meanest, yeah.
She's saying you're the meanest, man.
I'm the meanest. No, I think
Oh.
it's everyone but you.
Yeah, because you said it.
Yeah, everyone but you.
Yeah, yeah.
อ่ะสุดท้ายแล้วกันครับเชิญชวนสำหรับแฟนๆทั่วโลกครับให้มา
เชิญชวนฮะ ชวนรอติดตาม
Can you say something to the fans to stay
ติดตาม สำหรับ
เรา ให้ตัวแทนที่
tuned and watch the show?
เป็น lead mentor
เป็นรุ่นพี่เชิญชวนไหมครับ
So the representative,
อ่าได้
ครับ
the female.
อ้าวหนูเหรอไม่หลี
Yeah, you.
mentor จะชวน อ๋อค่ะก็อยากฝากน้องๆทุกคนนะคะ ให้ติดตามรายการนี้ด้วย เพราะว่าเมย์รู้สึกว่ามีพี่ๆ mentor ที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย แล้วก็มาแชร์สิ่งดีๆให้น้องๆ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เปิดใหม่จริงๆ เพราะว่ามันมากกว่า standard ที่เราได้พูดเอาไว้ มันมากกว่ามันต้องหลุดกรอบใช่ ทุกคนอยากให้มันมาเป็นแบบมี character ของตัวเอง มีความ unique ในของตัวเองอยู่ในนั้นได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการ CHUANG Asia
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ